สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงเป็นทรงอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ บัสเฟดหรือเปล่าผม ก็จำไม่ได้นะครับ ลูกค้าเอารูปมาให้ดูนะครับ ผมขึ้นด้วยเบอร์สี่นะครับ ด้านบน ลูกค้าขอเบอร์สี่ครับ จะใส่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกก็ได้นะครับ ด้านบนอยู่ที่ความพอใจลูกค้านะ อยากได้ยาวประมาณไหนนะ เบอร์สี่รอบหัวเลยนะครับ ผมจำชื่อทรงไม่ได้นะครับ ลูกค้าเอาให้ดูนะ น่าจะจำไม่ผิดก็บัตเฟดนี่แหละครับ ต่อมาเบอร์สองนะครับ ด้านข้างจะใช้เป็นเบอร์สอง ด้านบนด้านหลังเบอร์สี่ ด้านข้างเบอร์สองไถสูงเลยนะครับ ไปเชื่อมกับเบอร์สี่ ต่อมากันขอบนะครับ แล้วก็จะสร้างจุดเฟด นะครับ จุดเฟด ผมจะเฟดอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ง่ายๆสไตล์ช่างดุก ต่อมาใช้เป็นเครื่องโกนหนวดครับ เก็บขาว หรือจะใช้มีดโกนเก็บก็ได้นะครับ แต่ผมว่าค่อนข้างจะใช้มีดยากครับ ก็เลยใช้เป็นเครื่องจะง่ายกว่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแหลมๆนะครับ แล้วก็โค้งๆนะครับ เราทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ ทีนี้ยังไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดอีกอีกทีนะครับ ข้างหลังโค้งๆแหลมๆนะครับ แหลมนี่ต้องเอาให้อยู่ตรงกลางนะ พยายามทำให้ให้แหลมอยู่ตรงกลางครับ เหมือนหางเต่าครับ นี่เราเริ่มมาเก็บรายละเอียดครับ ตรงมุมนี้นะครับ ตรงนี้เราจะกันนะครับ ต่อมาใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขึ้นไปประมาณเซนหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า จบเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ แต่ช่างใหม่ก็แนะนำให้ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับ เชื่อม ตัวด้านล่างที่เป็นขอบก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะ ขึ้นไปเซนหนึ่งนะครับ ต่อมาครับโยกฟันลง แล้วก็ขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์สี่ที่เราขึ้นไว้นะ สะบัดข้อมือด้วยนะครับ ถ้าไม่สะบัดจะเป็นขอบนะฮะ จะเก็บงานยากนะ ต้องสะบัดข้อมือนะครับ มันจะได้เร็วนะครับงาน แต่ถ้าเป็นขอบก็ใช้เป็นหวีมาเก็บอีกทีก็ได้ ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า นะ โยกฟันลงนะ ลูกค้าเริ่มง่วงนอนนะครับ มือช่างน่าจะเบานะ มา ดึกแล้วนะครับ ก็เลย ง่วงเลยนะฮะ ไฟก็อาจจะไม่พอเท่าไหร่นะครับ มืดๆหน่อย ใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ เก็บขอบด้านล่าง ตามคลิปไปเลยนะครับ หน้าผากก็กันนะครับ ผมจะกระชับนะครับ เร่งความเร็วนะครับ ตัดต่อ ตรงที่ลงมีดโกนหรือกันหน้าผากผมจะไม่ไม่ไม่ถ่ายให้ดูนะครับ พอดีคลิปยาวก็อัปโหลดยากนิดหนึ่ง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะ โยกฟันลงสุดเลยนะครับ เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็สะบัด ตรงนี้สะบัดนะฮะ ผมจะไว้ดำๆหน่อยนะ จะสังเกตนะครับ ผมจะโยกฟันไปมาประมาณนะครับ ตรงนี้หลุมนะ โอเคครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ตรงนี้หลุมนะ เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะฮะ โอเคครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม